เมื่อกี้เห็นบอกว่าขยายสาขาแต่ยังไม่ได้กำไรเนาะ
ครับ
ผมถามนิดนึงว่าแล้วทำไมเราถึงไปเร่งขยายสาขาจังอะครับ
ครับ ก็ต้องอาจจะต้องกลับมาที่แผนนะครับ เมื่อกี้อย่างที่เรียนว่า เราทำแผนเมื่อตอนปลายปีนะครับ คราวนี้พอต้นปีเนี่ยแบงก์ก็มีทิศทางธุรกิจใหม่มาให้เรา ก็คือว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสนับสนุนให้แบงก์เนี่ยหา ผู้ผู้ผู้เขาเรียก business license ที่จะมาทำธุรกิจบางอย่างให้แบงก์ได้นะครับ
ครับ
หรือว่าเรียกว่า
อืม
banking agent นะครับฉะนั้นธนาคารก็ดูว่า อามานะ Leasing เนี่ยน่าจะให้บริการอะไรบางอย่างกับลูกค้าของแบงก์เพิ่มเติมได้ เช่นการรับชำระสินเชื่อ การขายสินเชื่อนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นแผนก็ถูกปรับในในไตรมาสหนึ่ง นะครับว่าทำยังไงที่เราจะมีช่องทางมากขึ้นแล้วก็ให้ลูกค้าแบงก์เนี่ยมาใช้ได้มากเพิ่มเติม
อ๋อ ครับ อ๋อโดยที่ต้นทุนสาขาจะถูกลงเพราะว่าเราเป็นเขาเรียกอะไรอัมนะเอ็กซ์เพรส
ใช่ครับ อ่ายังไม่ยังไม่ใช่ครับยังเป็นยังเป็นอมนะสาขาอมนะอยู่
ยังไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ อ๋อยังเป็นสาขาอัมนะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับซึ่งก็จะทำธุรกรรมที่ทำได้ให้กับทางแบงก์ เช่น รับชำระเงินค่าสินเชื่อ
ครับ
รับชำระเงินค่าสาธารณูปโภค
อ๋อ
นะครับ หรือว่าขายผลิตภัณฑ์ให้กับแบงก์
ครับ
นะครับ แล้วก็จะให้บริการอื่นๆที่แบงก์ชาติอนุญาต
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีเม็ดเงินเข้ามาเป็นรายได้ของเราด้วย
นะ ใช่ครับก็จะเป็นรายได้ค่าธรรมเนียม
ครับผม
เพิ่มเติมขึ้นนะฮะ คราวนี้ในการเป็น banking agent เนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของสาขา
ครับ
นะครับ เราก็ได้ออกแบบสาขาใหม่นะครับ ซึ่งรูปแบบเนี่ยก็จะ ต้นแบบจะมาจากสาขาของธนาคารนะครับ ในออฟฟิศเราก็จะมีเคาน์เตอร์รับเงินค่าสินเชื่อนะครับ
อืม
จะมี พื้นที่ให้บริการลูกค้าที่มาขอสินเชื่อนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือการติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม
ครับ
นะครับ เพิ่มเติม ฉะนั้น อามานะ Leasing วันนี้เนี่ยก็คงต้องเรียนว่าเราน่าจะไม่ใช่ position ตัวเองว่าเราเป็น leasing อย่างเดียวแล้ว เหมือนคนอื่นแล้วนะครับฉะนั้นต่อต่อนนี้ไปเนี่ยในแผนเราก็มองตัวเราเองว่าเราน่าจะเป็น
อืม
ตัว consumer finance ให้กับแบงก์มากกว่า นะครับซึ่งจะมากกว่ารถนะครับ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้น สาขาก็จะเป็นหัวใจสำคัญ นะครับ ที่จะทำให้เราโตได้ แล้วก็ขยายออกได้สร้างรายได้ได้นะครับ
อ๋อ
ในตอนนี้ก็การออกแบบสาขารูปแบบใหม่เนี่ยก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มก่อสร้างที่ภาคอีสานนะครับก็คงจะเสร็จได้เห็นโฉมใหม่กันต้นต้นเดือนกันยายนที่โคราชนะครับต่อจากนั้น
ครับ อืม
ขอนแก่นอุดรอุบลนะครับก็จะเสร็จภายในเดือนกันยายน
ครับ ครับผม
นะครับ
ลูกค้าของเราแสดงว่าจะไม่ใช่แค่ อิสลามต่อไปแล้ว
ใช่ครับ
จะมีที่มากขึ้น
ใช่ครับ
ทั่วทุกคน
ใช่ครับ
ทั่วประเทศได้หมดเลยเพราะว่าจากการขยายสาขาของเราด้วยเนี่ยแหละ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เอาละมาถึงอนาคตของอามินะลิสซิ่งจะเป็นอย่างไรจากนี้ไป เมื่อกี้ช่วงต้นเราคุยกันไปแล้วว่า
ครับ
มีธุรกิจหลักๆ ก็คือเช่าซื้อแต่ส่วนใหญ่เป็นรถสาธารณะ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ธุรกิจเช่ารถเช่า
ครับ
จากนี้ไปเห็นบอกว่าแผนมีเยอะเลย
ครับ
ที่เราจะทำให้โตเป็นหมื่นล้าน ห้า ปีสินเชื่อ ว่ามาเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ขออนุญาตกลับไปที่ยุทธศาสตร์ หรือว่า strategy ของบริษัทนะครับ เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าปีนี้เนี่ยเราเน้นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะครับทำยังไงที่เราจะบริการลูกค้าได้ดี
ครับ
มีช่องทางเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับช่องทางที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราเคยมีโปรแกรมที่เรียกว่านวะ Express นะครับก็เป็นการที่ให้นวะ
ครับ
Express เนี่ยแนะนำลูกค้ามาให้กับเรานะฮะ
อืม
แล้วก็ในช่วงที่ขาดสภาพคล่องเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ปล่อยโครงการก็เลยไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้หลังจากที่แบงค์เข้ามาเนี่ยเราก็ดูว่าช่องทางนี้ยังมีศักยภาพอยู่นะครับเราก็เลยทำโปรแกรมชื่อว่า Amana Express ขึ้นมา
ครับ
นะครับก็จะเป็นในรูปแบบที่ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยคือกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนระดับอำเภอระดับตำบลระดับจังหวัด
ครับ
นะครับที่อยากจะทำธุรกิจธนาคารหรือสถาบันการเงินแต่ไม่มีทุนแล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีนะครับก็เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับเราก็จะ support ในเรื่องของป้ายไฟนะครับแล้วก็ support ในเรื่องของอื่นๆนะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็กำหนดรูปแบบของ Amana Express ไว้สามรูปแบบนะครับก็เริ่มจากระดับที่เป็น
ครับ
Gold Classic นะครับระดับนี้ก็คงเป็นเหมือนนวะ Express เดิมก็คือแนะนำธุรกิจให้กับ Amana Leasing ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็น Gold นะครับอันนี้จะขายแนะนำธุรกิจให้กับเราด้วยแล้วก็แบงค์ด้วยแล้วก็อาจจะติดตั้งตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ขึ้นมาระดับสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะทำธุรกรรมได้เท่ากับสาขาของ Amana Leasing
โอ้โฮ
นะครับ
อย่างนั้นเลยนะครับตั้งเป้าวันนี้วันนี้มีเท่าไหร่นะฮะอามานะอามานะเอ็กเพรสใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นเลยครับ ครับเดิมในสองปีที่แล้วในช่วงสมัยของนวะเนี่ยเขามีประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนแบงค์เข้ามาเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับปัจจุบันเนี่ยที่
ครับ
active จริงๆก็จะประมาณสักหกสิบนะครับ
ครับ
เราก็คงอยากกลับไปที่สามร้อยหกสิบประมาณนะครับกลับไปที่เก่านะครับ
อืม ครับ
ก็คงโปรแกรมเนี่ยก็คงเริ่มที่อีสานเป็นเรื่องเป็นราวนะครับหลังจากที่สาขาเสร็จนะครับงั้นจะเห็นว่าตัวสาขาเราเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเนี่ยนอกจากฝั่งแบงค์แล้วเนี่ยเรายังมาให้บริการกับ Amana Express ด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
คราวนี้ในระยะที่สามนะครับหลังจากที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานเราสามารถให้บริการลูกค้าได้รวดเร็วแล้วเนี่ย ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นปีแห่งการเติบโต
ครับ
นะครับเราก็จะเอาบุคลากรทางด้านการตลาดและก็ขายเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะขายผลิตภัณฑ์เต็มรูปแบบ
อ๋อ
ของทั้งฝั่งอามานะเองแล้วก็ฝั่งแบงค์
ไอไอแบงค์ด้วย
นะครับ
เอ๊ะเท่าที่เราดูแล้วเราจะขยายในส่วนของผมสนใจนะอามานะ
ครับ
เอ็กซ์เพรสใช่ไหมฮะ
Express ครับ
อามานะเอ็กซ์เพรสตรงนี้เราต้องใช้ต้นทุนหรืออะไรยังไงเยอะไหมฮะคือไม่เยอะเลยใช่ไหมเพียงเป็นการขยายสาขาให้กับรายย่อยที่สนใจ
ใช่ครับ
มาเป็นเอเจนต์เรามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราเขาต้องใช้เงินหรือใช้ต้นทุนอะไรเยอะไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในในระดับที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นคลาสสิกเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรครับมีแค่อาคารสำนักงานนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักคนในพื้นที่
ครับ ครับ อืม ครับครับ
นะครับแนะนำลูกค้ามาได้
ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นอิสลามนะ
อ๋อไม่ครับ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 ทั้งไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าอามานะลิสซิ่งเนี่ยเราเป็นทางเลือกให้กับคนในประเทศทุกศาสนิกอยู่แล้วครับ
ไม่จำเป็นนะครับครับครับ ครับ
นะฮะแล้วก็
อ่ะในส่วนของโกกับ
ในส่วนของโกเนี่ยก็จะมีลงทุน
ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าต้องจัดเตรียมที่อย่างเช่นถ้าจะให้แบงก์เขาเช่าติด เอ ที เอ็ม ก็ต้องเตรียมพื้นที่นะครับหรือว่าจะต้องลงทุนบางอย่างในเรื่องของการตกแต่งสาขา
ครับ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเห็นนะฮะ
อืม
ก็เม็ดเงินลงทุนก็คงไม่ไม่ไม่อยู่ในไม่เกินระดับ สองแสน บาท
นี่คือประชาชนลงทุน
นี่คือ
เอ่อเอเจนต์เราลงทุน
สมาชิกลงทุนครับผม
ครับผม ครับสองแสนบาทนี่คือในส่วนของโกและแพลตินัมเลยป่ะฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็คงอ่าอ่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับเพราะว่าในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยพอหลังจากที่เขาลงทุนเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยเราจะแบ่งคือมันจะไม่เป็นในรูปแบบของคอมมิชชั่นละ
ครับ
มันจะเป็นรูปแบบของการแบ่งปันผลกำไรรายเดือนฉะนั้นเขาจะมีรายได้ต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นอ่ะใครสนใจลองดู
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าบริษัทจะขยายธุรกิจอย่างหนักก็
ครับ
ก็น่าจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับเห็นบอกว่าจะมีการรีบง rebrand เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว
ใช่ครับ
ว่าจะมีการ rebrand มีการโฆษณา
ใช่ครับ
อย่างต่อเนื่องวางงบโฆษณาไว้เท่าไหร่นะฮะ
งบโฆษณาเนี่ยแต่เป็นงบ rebranding ดีกว่านะครับอยู่ประมาณวงเงินสิบล้าน
อ่าเรียกงบ rebrand วงเงินสิบล้าน
นะครับไม่รวมการตกแต่งสาขานะ
ครับเอาละตรงนั้นอ่ะมาในส่วนของถือว่าตรงนี้เป็นการขยายไปสู่ของรายย่อยมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
จากนี้ไปเห็นบอกว่าจะมีการหาเดินหน้าซื้อสินเชื่อ
ครับ
ด้วยเพื่อที่จะเอามาบริหาร
ครับ
ครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
คือการโตแบบ inorganic หรือว่าก้าวกระโดดเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่ทิ้งนะครับเราต้องการที่จะหาถ้ามีโอกาสซื้อพอร์ตได้เนี่ยเราก็จะเข้าไปซื้อเพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
เพราะจะทำให้เราโตได้อย่างข้ามคืนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นนะฮะก็ยังเปิดอยู่รอผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาติดต่อ
ครับ
นะครับ
เอ๊ะเรามีกลยุทธ์มีเทคนิคในการ บริหารพอร์ต คนอื่นเขาบริหารไม่ได้นะเขาถึงมาขายให้กับเรา
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าเรามีกลยุทธ์ยังไงฮะ อย่างล่าสุดนี้ที่ซื้อไปบริษัทอะไรนะครับ
ครับ สแกน Global ครับ
สแกน Global
ครับ
นะครับ เราก็ถือว่าบริหารพอร์ตได้ดี เรามีแนวคิดมีเทคนิคการบริหารยังไง
ครับ คงเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ตัวพอร์ตมากกว่านะครับเช่น
ลูกหนี้ เหรอครับ
การบริหารทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะเอาไปบริหารกันแบบปนๆกัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะฮะแต่ว่าหลักหลักที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือต้องแยกออก
ครับ
สามสิบ วันก็ต้องมีคนดูแลกลุ่มหนึ่ง หกสิบ วันก็มีคนดูแลกลุ่มหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ต้องคิดหนักคือเรื่องการยึดรถ
อ่า
นะฮะว่า
ใช่ครับ
ถ้ายึดมาแล้วเนี่ยมันขาดทุนหรือมันมันกำไรถ้าเอาไปขายใช่ไหมฮะหรือจะเอาเอาเงินดี
อืม
คือก็เขามีเท่าไหร่ก็รับชำระไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของการที่จะต้องลงรายละเอียดแล้วก็การตัดสินใจเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เพราะอันนี้ต้องเข้าไปดูรายบัญชี
อ๋อ
นะฮะฉะนั้นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ due diligence เนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะตัดสินใจบริหารผิด
อ๋อ
นะครับ
แต่ของเรามีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน
ใช่ครับ
คือคุณสติเองก็ทำงานก่อนที่จะมาทำ iBank แล้วก็มาทำ Amana Leasing ก็คือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
Finance มาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็เคยร่วมงานที่ธนาคาร เอ จี เพื่อรายย่อยนะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้บริหารในกลุ่มที่ยกระดับจากบริษัทเงินทุนเป็นธนาคารพาณิชย์เพื่อรายย่อย
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ ตอนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ก่อนที่จะไปทำ เอ จี เนี่ยก็ได้เข้าไปทำ due diligence ซื้อพอร์ตเช่าซื้อจากปลส มาพอร์ตหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วพอมา iBank เนี่ยก็ไปทำ due diligence ซื้อพอร์ตจาก Finanza มาอีกพอร์ตหนึ่ง